สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับ กับการใช้งานเจ้าเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ นี่เครื่องซักผ้าตัวนี้ที่เป็นเครื่องซักอบนะครับ โดยความจุถังเนี่ยซักจะอยู่ที่ 10 นะครับ 10 กิโลกรัมแล้วก็อบอยู่ที่ 7 กิโลกรัมยี่ห้อ samsung ตัวเดิมนะครับโอ้โห ตั้งแต่ที่เราซื้อมาใช้งานที่คอนโดนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ยังใช้งานเจ้าเครื่องเดิมอยู่นะครับ ทีนี้ เผื่อทุกคนอยากทราบนะครับว่า2-3 ปีผ่านไปเนี่ยการใช้งานมันยังดีเหมือนเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ โดยที่เราจะใส่ผ้านะตะกร้าเนี่ยหมดเนาะก็ประมาณนี้ประมาณแบบครึ่งครึ่งเกือบค่อนนะครับ โดยเสื้อส่วนใหญ่จะมีทั้งเสื้อทำงานเสื้อใส่นอนเสื้อกีฬานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองซักกัน โดยโหมดซักผ้าที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นโหมดเดิมนะครับ ก็คือเป็นโหมดซักทุกวันนะครับ แล้วเราก็จะ add พวก ฟังก์ชันที่อบผ้าไปด้วยนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ระยะเวลาการทำงานของเครื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็ยัง ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็คือมันมีประโยชน์มากนะครับสำหรับบ้านไหนที่ไม่มีเวลาที่จะต้องแบบว่าเอาผ้าไปตากเลยนะครับเราก็ลองใช้เครื่องซักอบเครื่องนี้ดูนะครับ จากที่ผมใช้งานมา 2-3 ปีเนี่ยมันก็ถามว่ามีปัญหาไหมคือมีปัญหานะครับ ก็คือเหมือนผ้านะครับจะเข้าไปติดอยู่ตรงข้างในตัวกรองตรงนี้นะครับ แต่ว่าเวลาแก้ปัญหาเนี่ยก็คือเราเปิดตัวไส้กรองตรงนี้นะครับ ออกมาแล้วก็ดึงผ้าออกมาได้นะครับ ก็คือมันก็ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเราเริ่มทำงานกันเลยแล้วเดี๋ยว กดผิด เดี๋ยวเราเริ่มทำงานกันเลยนะครับเมื่อกี้กดผิดนะครับให้เครื่องทำงาน โอเค แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เครื่องทำงานเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ดูภายในเครื่องเห็นไหมไม่เห็นอะไรเลย นะครับประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ดูโอ้โห ผ้าไม่รู้แห้งหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองเอามาดูกันว่าผ้าที่อยู่ในเครื่องซักผ้าหลังจากปัดแห้งนะครับ ถ้ามาทับกระดาษมันจะมีรอยเปียกชื้นมากน้อยแค่ไหน นะ ตรงนี้นะนี่ วางไปเลย เช็ดไปเลย เห็นปะ มันแห้งนะทุกคนดูดิ โคตรจะแห้งไม่เห็นมีรอยเปียกเลย นะฮะ อย่างกางเกงทำงานนะครับ กางเกงทำงานอยู่ของ GQ ดูนะนี่ วางไปเลย วางไป ดู นะครับ แห้งไหมครับ แห้งมากบอกเลย นะครับ คือพวกชุดทำงานเสื้อออกกำลังเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วเนาะแต่อย่างเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นผ้าที่แบบ เสื้อแบบเสื้อยืดหนาๆครับ มันก็ยังแห้งอยู่นะ มีฝุ่นมีอะไรเกาะเนาะมันก็มีไอน้ำเพราะว่าการทำงานของระบบอบตัวนี้มันเป็นอบด้วยไอน้ำนะครับ ซึ่งแห้งนะจ๊ะ จะบอกให้